หวัดดีครับพี่น้อง พบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ว่าสิมาปล่อยวัวครับพี่น้อง ปล่อยงัวไปเล็มหญ้าครับพี่น้อง ก็เลยสิมาเอิ้น วิธีเอิ้นงัวของผมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิมาบ่มาเด้อ โอ้ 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 แดง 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 มา มา เร็ว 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบ่ครับ พุ้น พุ้น ตั้งหน้ามาแล้วครับพี่น้อง มา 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 นี่ครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง อยู่กกตาลพุ้น มา มา เร็ว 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 ทองแดง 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 มา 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 เอ้า เอ้า เร็ว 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังมาครับพี่น้อง กำลังมาครับ พุ้นครับพี่น้อง มาเร็ว เร็ว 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 เอ้า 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 เร็ว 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 แล่น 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 มาแล้วครับพี่น้อง พุ้นแล้วครับ กำลังมาแล้วครับ พุ้นครับ เร็ว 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 แล่น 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 มา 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 เร็ว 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 มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทุกมื้อครับพี่น้อง ตอนเช้าผมก็สิปล่อยเขาในลวดครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ปล่อยเขาในลวด พอตอนบ่ายผมก็สิมาเอิ้นเพิ่น แบบนี้ทุกมื้อครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังย่างมาแล้วพี่น้อง เข้าแถว ย่างต่อก้นกันมาแล้วพี่น้อง มา มา เร็ว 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 แล่น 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 เร็ว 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 นี่นะครับ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับพี่น้อง ข้าวกำลังสิเริ่มเขียวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ผมก็กำลังดูดน้ำใส่นะพี่น้อง กำลังดูดน้ำใส่ ซ่อมแซมกำลังแล้วครับ ซ่อมข้าวกำลังแล้ว พอซ่อมแล้วแล้วก็เลยปล่อยข้าว ปล่อยน้ำใส่นะครับ มาแล้วครับ เจ้าแดงทองแดงมาแล้วครับ ทองแดงนำหน้าก่อนหมู่เลยครับ มาเร็ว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  แล่น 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 มา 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 มาแล้วครับพี่น้อง เร็ว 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 แล่น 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 มา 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 มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว ผมก็สิพาเพิ่นไปแคะเล็มพี่น้อง ไปแคะเล็มทางนอก เพราะว่าอยู่ข้างในมันก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใด ก่อนจะเข้าคอกก็สิพาเพิ่นไปเล็มหญ้าจักหน่อย พอเพิ่นได้ย่างออกทางนอกจักหน่อย พอเพิ่นได้อิ่มจักหน่อย มา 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 เร็ว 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 มาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิมาย่างเข้าซองนี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ก็สิย่างเข้ามาในช่องนี้ของเพิ่น แล้วก็สิไปพู้น ออกไปทางคอกพู้น แล้วก็สิออกไปทางเถียงนา ออกไปพู้นทางนอกพู้นครับพี่น้อง มา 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 นี่ครับ มาแล้วครับ ไป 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 มา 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 ไปแล้วครับพี่น้อง มันครับ ย่างต่อกลกันแล้ว นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ แม่นี่อยากผอมหน่อยจักหน่อย ผอมหลายเติบแล้วครับพี่น้อง ลูกเพิ่นกินนม นู่นครับ ไปแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอฝากกดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องเกษตรรวมมิตรครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ